ทางด้านตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาค่ะได้แถลงผลระดมกวาดล้างการกระทำความผิดเกี่ยวกับการแข่งรถในทางและความผิดอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งในครั้งนี้ก็ได้ของกลางเป็นทั้งรถจักรยานยนต์แล้วก็อื่นๆอีกหลายรายการเลยค่ะ ที่หน้าอาคารตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาพลตำรวจตรีอภิศักดิ์เตชะคำภูรองจเรตำรวจรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมด้วยพลตำรวจตรีสุจินต์นิพพานิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาและเจ้าหน้าที่ตำรวจจาก 12 สถานีตำรวจภูธรในสังกัดได้ร่วมกันแถลงผลการระดมกวาดล้างการกระทำความผิดเกี่ยวกับการแข่งรถในทางและความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องพร้อมด้วยของกลางรถจักรยานยนต์และอื่นๆหลายรายการค่ะ
โดยผลระดมกวาดล้างห้วงตั้งแต่วันที่ 20-30 มิถุนายนที่ผ่านมา ในพื้นที่ 12 โรงพักรอบเขตเมืองนครราชสีมา ดำเนินการตามคำสั่งหัวหน้าคสช.แบ่งเป็นการว่ากล่าวตักเตือน ทำทันบนจำนวน 65 ราย ตรวจค้นประชาสัมพันธ์ร้านค้าอะไหล่ ร้านซ่อมจำนวน 194 ร้าน ตรวจยึดท่อไอเสียรถจักรยานไม่ได้มาตรฐานนะคะจำนวน 204 ชิ้น จักรยานยนต์แต่งซิ่งผิดไปจากรายการที่จดทะเบียนเอาไว้ 304 ราย ขับขี่รถโดยไม่ได้รับอนุญาต 223 ราย ยินยอมให้ผู้ที่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถของตน 19 ราย ใช้รถที่มีอุปกรณ์ไม่ครบถ้วน 265 ราย ใช้รถที่ยังไม่จดทะเบียน 28 ราย ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ 665 คัน พร้อมทั้งจัดทำประวัติผู้กระทำผิด และผู้มีพฤติกรรมเสี่ยงแข่งรถในทาง 476 รายค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังจับกุมผู้กระทำความผิดตามพรบอาวุธปืนได้จำนวน 194 รายมีของกลางเป็นปืนทุกชนิดเนี่ยรวม 57 กระบอกค่ะสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดตามพรบเลื่อยโซ่ยนต์จำนวน 2 รายได้ของกลางเป็นเลื่อยโซ่ยนต์ 2 ตัวและจับกุมผู้กระทำความผิดตามพรบยาเสพติดจำนวน 257 รายผู้ต้องหา 264 คนและของกลางยาบ้า 10,366 เม็ดค่ะ
รักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ระบุว่าตามนโยบายของรัฐบาลในการควบคุมและป้องกันโรคติดต่อ ซึ่งเกิดจากไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 นะคะ ซึ่งขณะนี้สถานการณ์ดีขึ้นเป็นลำดับ แล้วก็เพื่อเป็นการรองรับการผ่อนคลายมาตรการดังกล่าว ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้สั่งการให้ตำรวจภูธรภาค 3 ดำเนินการระดมกวาดล้างอาชญากรรมและกวดขันจับกุมการแข่งขันรถในทางสาธารณะในคราวเดียวกันพร้อมกันทั้ง 4 จังหวัดนะคะ ระหว่างวันที่ 20-30 มิถุนายน 2563 เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองและป้องกันอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้น ได้สั่งการให้ทุกหน่วยในสังกัดค่ะ ระดมกวาดล้างอาชญากรรม โดยเน้นความผิดเกี่ยวกับร้านซ่อมที่มีพฤติการแต่งรถซิ่ง และร้านหรือว่าโรงงานที่มีการลักลอบจำหน่ายท่อไอเสียที่ไม่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรม รถจักรยานยนต์ที่ปรับแต่งท่อไอเสียเสียงดังรวมไปถึงยาเสพติด อาวุธปืน อาวุธสงคราม และการพนันค่ะ
การแถลงข่าวก็เนื่องมาจากรัฐบาลนะครับมีนโยบาย ซึ่งพวกเราก็ทราบกันดีว่าทางรัฐบาลเนี่ยได้มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆเพื่อให้เข้าสู่ภาวะปกติ เนื่องจากเราไม่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในประเทศมาประมาณ 30 วันแล้วขณะนี้ก็คลายล็อกเฟสที่ 5 นะครับซึ่งสถานบันเทิงสถานประกอบการต่างๆก็เปิด แต่เพื่อรองรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ท่านได้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติมาทำดำเนินการตามมาตรการที่เกี่ยวข้อง นะครับในเรื่องของการระดมกวาดล้างอาชญากรรมดูแลความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเราก็มีการระดมกวาดล้างโดยเน้นไปที่อาวุธปืน นะอาวุธปืนยาเสพติดต่างๆเพราะคนถ้าไม่มีปืนใจมันไม่กล้ากระทำผิด เราก็ไปกวาดล้างอาวุธปืนนะทุกจังหวัดได้จำนวนมากนะครับ นอกจากนี้แล้วนะสิ่งสำคัญที่พระท่านนายกเคยบอกนะครับก็คือว่าการตรวจสถานประกอบการบันเทิงต่างๆแล้วก็เน้นให้เข้มมากขึ้น นะครับ รวมทั้งสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่เราเห็นก็คือการแข่งรถในทางหรือเด็กแว้น นะครับรถเสียงดังอย่างนี้นะครับดึกดื่นเที่ยงคืนก็รวมกลุ่มกันมั่วสุมกันบางครั้งก็ถ้าเราพบข่าวว่าในหลายพื้นที่อาจจะมีการมั่วสุมจำนวนมากแล้วก็แข่งรถกันเรื่องอะไรกันมันก็เป็นที่มาของอาชญากรรมรวมทั้งการกระจายของเชื้อ โควิด -19 ได้ถ้าหาก มีผู้ติดเชื้อครับอันนี้ก็เลยได้มีการเข้าดำเนินการตรวจยึดตรวจสอบนะครับแล้วก็ให้ยึดท่อไอเสียมาต่างๆท่อไอเสียเหล่านี้นะครับเดี๋ยวจะต้องดำเนินการทำลาย ในภายหลังครับ
ทั้งนี้นะคะทางตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาได้ฝากขอความร่วมมือประชาชนนะคะให้ดูแลบุตรหลานงดการนำรถจักรยานยนต์ออกไปขับขี่ในลักษณะแข่งขันค่ะเนื่องจากว่ามีความผิดตามกฎหมายและเป็นการลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะ